เรื่องเล่าจากหลังไมค์ หลังไมค์ Entertainment ขอเสนอ ผีกะ เมื่อประมาณต้นเดือนที่ผ่านมาพระผู้ใหญ่ที่ผมเคารพได้ชักชวนให้ไปเที่ยวบ้านเกิดของท่านที่อำเภอลับแล ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองที่ผมอาศัยอยู่ประมาณสามสิบกิโลเมตรได้ ผมก็ตกลงใจจะไปทันทีเพราะต้องการปล่อยสมองและร่างกายให้เป็นอิสระจากงานที่ทำอยู่ เนื่องจากลำบากตรากตรำทำงานจนร่างกายเริ่มโอดครวญ การไปบ้านพระผู้ใหญ่ท่านนี้ จึงเป็นเหมือนการไปเที่ยวสัมผัสกลิ่นไอธรรมชาติเพื่อเป็นการหาข้อมูลมาเป็นวัตถุดิบในการเขียนนิยายของผมด้วย เราออกเดินทางออกจากหอพักของผมเวลาเก้าโมงตรงไม่ใช่ว่าจะถือฤกษ์งามยามดีอะไรหรอกแต่ผมเป็นคนตื่นสายโดยการไปพักผ่อนครั้งนี้เรากำหนดว่าจะอยู่ที่นั่นสามวัน ด้วยว่ายามนี้ยังอยู่ในช่วงเข้าพรรษา พระผู้ใหญ่ที่ผมเคารพจึงต้องกล่าวคำตัสสหะกล่าวคือการขออนุญาตออกไปจำพรรษาที่อื่นเพื่อทำธุระจำเป็นตามที่ระบุไว้ในพระวินัยโดยการไปในครั้งนี้ไม่ถือว่าขาดพรรษาพระผู้ใหญ่รูปนี้ท่านจำเป็นต้องกลับไปดูแม่ที่เกิดป่วยหนักพี่น้องไม่มีจึงตกเป็นภาระของท่านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พวกผมที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาจึงขอติดตามไปด้วยเผื่อว่ามีธุระจำเป็นอย่างอื่นเราจะได้แทนมือแทนเท้าท่านได้โดยสะดวกบ้านของพระผู้ใหญ่ท่านนี้อยู่ในหมู่บ้านติดตีนเขาซึ่งเป็นอาณาเขตของตำบลแม่พูนตำบลที่มีน้ำตกชื่อดังตั้งอยู่บรรยากาศที่ยังคงอยู่ในฤดูฝนแต่เริ่มมีกลิ่นไอของลมหนาวพัดผ่านเข้ามาแล้ว จึงทำให้อากาศครึ้มแต่ไม่มีฝนเรียกว่าดีสุดๆเลยล่ะครับ เราเข้าไปดูอาการของแม่พระผู้ใหญ่ท่านนี้พอผมได้เห็นก็บังเกิดความเวทนาขึ้นจับจิตอาการป่วยที่ต้องนอนอยู่บนฟูกเก่าๆสิ้นเรี่ยวแรงผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกแต่ท่านก็ยังรับรู้และสื่อสารได้เป็นปกติดีทุกอย่างเพียงแต่เวลาขับถ่ายหรือจะกินอาหารส่วนใหญ่จะกระทำภายในห้องนอนสี่เหลี่ยมที่เปิดประตูหน้าต่างทุกบานจนโปร่งไม่ทึบอึมครึม ไม่ค่อยดีเลยทิดเอ้ย ถ้าจะไม่พ้นเดือนนี้ หลวงน้าอึ่งพระผู้ใหญ่ที่ผมเคารพอีกท่านหนึ่งบอกหลังจากที่เช็ดเนื้อเช็ดตัวแม่เพื่อให้หลับสบายในช่วงสาย ไม่พาไปหาหมอแล้วครับหลวงน้า ปล่อยไว้แบบนี้จะดีเหรอ อืมโยมแม่ท่านไม่ไป บอกว่ารู้ตัวเองดีที่สุดไปก็เปลืองเงินเปลืองเวลาเปล่าๆหลวงน้าอึ่งบอกด้วยว่าท่านอยู่ในผ้าเหลืองมาสิบกว่าพรรษาแล้วเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเป็นสัจธรรมของโลก จึงไม่ได้ทำให้ท่านรู้สึกโศกเศร้าเคล้าน้ำตามากเท่าไหร่แต่ผมก็ยังมาสังเกตเห็นแววตาความเศร้าอยู่ในดวงตาของท่านอยู่ได้เล็กน้อยผมบอกหลวงน้าอึ่งว่าจะออกไปเดินเล่นในหมู่บ้านสักหน่อยเพราะเห็นว่ามีถนนตัดเข้ากลางนาซึ่งเป็นร่องเหมือง ที่มีน้ำไหลจนเต็ม ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรผมและบักเอฟลูกศิษย์อีกคน จึงพากันเดินเล่นเตร่ๆไปเรื่อย ผู้คนที่สัญจรไปมานั่งอยู่ตามหน้าบ้านบ้างก็ยิ้มให้บ้างก็ทักทายแสดงถึงอัธยาศัยไมตรีที่ดีของคนชนบท มาจากไหนกันล่ะลูก คุณยายท่านหนึ่งร้องถามขึ้นขณะที่ผมเดินผ่านหน้าบ้านท่าน ผมอยู่ที่อุตรดิตถ์นี่แหละครับ พอดีแม่หลวงนะอึ่งท่านป่วยเลยพากันมาเฝ้า ผมบอกพอได้ยินแบบนั้นคุณยายท่านนั้น ก็ทำหน้าตาเหลือหราแล้วยักแย้ยักยันตรงมาหาผมกับบักเอฟ ยายบอกแล้วให้พากันไปอยู่ที่อื่นก่อนปล่อยไว้แบบเนี้ยเดี๋ยวอีเดือนมันก็เข้ามากินจนหมดจะยุ่ง คำพูดนั้นทำให้ผมกับบักเอฟหันไปมองหน้ากันด้วยความสงสัย ที่ถ้าไม่ได้รับความกระจ่างจะนอนไม่หลับผมจึงเอ่ยปากถามท่านไปแรกๆคุณยายท่านก็ดูเหมือนจะไม่อยากเล่าเท่าใดนักแต่พอโดนลูกตื้อของผมแบบจัดหนักที่สุดท่านก็ถอนใจและเล่าออกมาอย่างเสียไม่ได้ ก็ข้างบ้านยายแดงน่ะมีผีกะอยู่ไง ผีกะ ผมและเพื่อนทวนคำอย่างฉงน คุณยายเล่าว่าเมื่อห้าหกเดือนที่แล้วจู่ๆที่หมู่บ้านนี้ก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น ผู้คนพากันล้มป่วยติดๆกันแบบไร้สาเหตุบางคนอยู่ๆก็ง่อยเปลี้ยเสียขาเอาดื้อๆบางคนก่อนป่วยนั้นก็ได้ฝันประหลาด ฝันว่ามีทั้งไก่ตาแดงกับหมาดำสองตัววิ่งไล่ขับในฝันวิ่งหนีสุดชีวิตคนไหนที่หนีพ้นก็ไม่เป็นอะไรแต่ถ้าใครที่หนีไม่ทันเกิดโดนไก่จิกหรือหมาดำในฝันกัดเข้า รุ่งเช้ามาก็จะล้มป่วยทันทีถ้าในฝันโดนกัดขารุ่งเช้ามาขาก็จะเดินไม่ได้ไร้ความรู้สึก ที่สำคัญโดนขาไหนก็เปลี้ยขานั้น และยังไม่ใช่แค่คนเดียวที่ฝันแบบนี้ นั่นจึงสร้างความหวาดวิตกในหมู่บ้านนี้เป็นอย่างมาก อืมยายเองก็เคยฝันเหมือนกันแต่ก็หนีรอดมาได้เลยไม่เป็นอะไร ฝันว่ายังไงเหรอครับยาย ผมถามอย่างตื่นเต้น ในฝันของคุณยายท่านว่าเห็นตัวเองเดินไปตามท้องไร่ท้องนาตามวิถีชีวิตที่เคยใช้เป็นประจำแล้วจู่ๆก็มีหมาดำตัวเบอเร่อดักหน้ามันยืนคร่อมคันแทนาแยกเขี้ยวกูคำรำเหมือนจะเข้ามาทำร้ายทีแรกท่านก็เกิดความรู้สึกกลัวหันหลังวิ่งหนี แต่ยิ่งวิ่งสุดแรงเท่าไหร่ก็เหมือนเหนื่อยเปล่าขามันยกไม่ค่อยขึ้นยิ่งวิ่งยิ่งช้าไอ้หมาดำตัวนั้นก็ใกล้เข้ามาทุกทีจนเกือบจะงับน่องท่านได้อยู่รอมร่อหลายครั้งแล้วด้วยเทวดาจะช่วยหรือดวงท่านยังดีก็มิทราบท่านเหลือบไปเห็นไม้คานหับปักโดเดอยู่ข้างคันแทนาห่างไปไม่ไกลเสียงหมาตัวนั้นก็คำรามวิ่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ท่านจึงกลั้นใจวิ่งสุดชีวิตพอถึงก็คว้าไม้คานหับหมุนตัวฟาดใส่มันเต็มแรงมันร้องเอ็งเอ็งลั่นอย่างเจ็บปวดแล้วกระโจนเข้าใส่ท่านอีกครั้งอย่างเกรี้ยวกราด ท่านก็ฟาดป้าบเข้าแสกหน้ามันอย่างจังครั้งนี้ได้ผลมันหนีเตลิดกลับไปและท่านก็สะดุ้งตื่นขึ้นมานั่งหอบหายใจเหนื่อยล้าแข้งขาปวดระบมเหมือนออกแรงวิ่งแบบไม่พักมาสักสิบกิโล รุ่งเช้าท่านนำเรื่องนี้ไปเล่าให้คนในตลาดที่มีอาชีพค้าขายเหมือนกันฟัง ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาไปไล่กัดท่านในฝันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีคนโบราณเขาว่าเป็นผีกะแต่จะเป็นผีกะใครกันนั่นไม่สามารถหาคำตอบได้ ตกสายท่านกลับจากขายของที่ตลาดก็บังเอิญเดินสวนทางกัน กับหนานแช่ม ชายหนุ่มคนขยันของหมู่บ้านที่กำลังเดินจูงมือเมียรักจ้ำพรวดพรวดอย่างร้อนรนด้วยว่าเป็นคนคุ้นเคยท่านจึงร้องทักตามปกติวิสัย หนานแช่มบอกว่าจะพาเดือนเมียรักไปหาหมอเพราะตื่นเช้ามาจู่ๆนางก็เลือดกำเดาไหลจนเปรอะที่นอนไปหมด อีกทั้งยังมีร่องรอยคล้ายถูกของแข็งทุบตีตรงต้นคอและหน้าผากลากยาวมาจรดปลายจมูกที่ทำให้คุณยายขนลุกสู้กลับเป็นสายตาที่ดุร้ายขู่อาฆาตของเดือนซึ่งจ้องมองท่านราวกับโกรธแค้นกันมาตั้งแต่หนหลังสักสิบชาติร้อยชาติเห็นแบบนั้นท่านก็เริ่มตังหงิดใจและนำเรื่องราวไปเล่าให้ผู้เฒ่าผู้แก่ซึ่งเป็นหมอเจ้าพิธีกรรมของหมู่บ้านทราบท่านก็บอกว่าสาวเดือนเมียหนานแช่มนั่นแหละที่เป็นผีกะ แถมยังเป็นผีกะยักษ์เสียด้วย คนแก่ที่เป็นหมอไสยคนนั้นบอกว่าแกจะจัดการเรื่องนี้เองไม่ต้องห่วง แต่พอผ่านไปเพียงสามวันแกก็ล้มป่วยเป็นอัมพาตตั้งแต่คอลงมาใครไปเยี่ยมแกก็บอกว่าสาวเดือนเป็นคนทำนางส่งหมาดำผีกะมารุมขย่ำแกถึงที่นอนแกสู้ไม่ไหวเพราะฤทธิ์เดชมันมากมายเหลือล้น มันรุมกัดรุมถึง ตั้งแต่ต้นคอแขนขาลงมาแล้วกัดกินตะกะหมูมาม รุ่งเช้าก็พบว่าตัวแกเป็นอัมพาตไปเสียแล้วข่าวคราวการล้มเจ็บอย่างปัจจุบันทันด่วนของหมอไสยคนนั้นแพร่สะพัดดังไฟลามทุ่งและยังเรื่องราวที่แกบอกถึงตัวตนคนที่ทำแกนั้นตีคู่กูสะพัดไปเช่นกัน และเมื่อเรื่องนี้ถึงหูหนานแช่มเขาก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟหนานแช่มบุกไปบ้านหมอไสยคนนั้นด่าทอถอนงอก สาดเสียเทเสียจนหมอไสยที่นอนป่วยขยับตัวไม่ได้หน้าแดงก่ำเพราะโกรธแต่ด้วยว่าตนเองเป็นเช่นนี้ไม่สามารถจะลุกไปด่าทอโต้ตอบหรือทำร้ายหนานแช่มได้แกจึงออกคำสั่งให้ลูกศิษย์ที่นั่งเฝ้ารายล้อมอยู่นั้นทุบตีหนานแช่มจนสะบักสะบอมทั้งไม้ทั้งมือที่หนานแช่มรับไปนั้นหนักหนาพอที่จะทำให้เขาต้องเข้าไปนอนเสียบสายน้ำเกลือที่โรงพยาบาล แล้วในวันเดียวกันนั้นเองกลางดึกก็มีเสียงเอะอะโวยวายมาจากหมอไสยคนนั้นบอกว่าตัวหมอไสยที่นอนแมะหลังแปะฟูกเกิดขาดใจตายเอาดื้อๆหมอสรุปสาเหตุจากการตายว่าเกิดจากหัวใจวายเฉียบพลัน หลังจากนั้นอีกสองวัน ลูกศิษย์ของแกก็ตายตามไปอีกทีละคนก็มีทั้งหัวใจวายเส้นเลือดในสมองแตกตายแบบปัจจุบันทันด่วนกันทุกคนหลังจากนั้นแช่มรักษาตัวกลับมาพักอยู่ที่บ้านได้เพียงอาทิตย์เดียวเขาก็หัวใจวายตายไปอีกคน โดยคนข้างบ้านของหนานแช่มได้ยินเขาทะเลาะด่าทอสาวเดือนเมียรักประเด็นหลักนั้นก็คือ หนานแช่มที่เริ่มปักใจเชื่อตามคำพูดของหมอไสว่าเมียตนเองเป็นผีกะเขาด่าทอเมียด้วยถ้อยคำหยาบคายรามถึงบุพการี บอกว่าตระกูลของสาวเดือนเป็นผีร้าย ถ้าเขารู้เขาจะไม่ยอมแต่งงานอยู่กินด้วยเป็นอันขาดเสียงร้องไห้ใจปริ่มโลกมาลายดังแว่วมาไม่ขาดสายบางทีมีเสียงดังคนทุบตีกันเป็นที่น่าเวทนา รุ่งเช้า ชาวบ้านที่พบร่างที่นอนไร้ลมหายใจของหนานแช่ม นอนหมอบกระแตอยู่ตรงประตูหน้าบ้านเขานั่นแหละ ทีนี้คนข้างบ้านซึ่งเป็นหญิงชาราตัวคนเดียวแกไม่กลัวใครหรืออะไรอยู่แล้วจึงเดินเข้าไปคุยกับสาวเดือนตรงๆถามว่าเจ้าหล่อนใช่ผีกะดังที่ทุกคนพูดจริงหรือไม่ ถ้าใช่แกก็ไม่ว่าอะไรขอแค่จะสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นเท่านั้นแต่ถ้าหากยังเที่ยวทำให้คนนั้นคนนี้เจ็บป่วยล้มตายอยู่แกจะหาหมอผีมาจับถ่วงน้ำไม่ให้ได้ผุดได้เกิด ฝ่ายสาวเดือนไม่พูดจาโต้ตอบแต่อย่างไรยังคงนั่งทำในตาโศกจ้องรูปผัวรักอยู่เช่นนั้น แต่พอตกกลางคืน หญิงชรานางนั้นก็หวีดร้องสุดเสียง คนข้างบ้านแปลกใจจึงบุกเข้าไปช่วยเหลือ พบว่านางนอนเหยียดยาวกลางบ้านแขนขาอ่อนแรงไม่สามารถลุกนั่งหรือเดินเหินได้หญิงชารานางนั้นก็คือยายแดงแม่ของหลวงน้าอึ่งนั่นเองพอได้ฟังเรื่องราวเหล่านั้นทั้งผมและไอ้เอฟมองหน้ากันหวาดหวาดในใจนั้นร้องด่าความงี่เง่าที่พาตัวเองมาอยู่ใกล้กับเรื่องราวแบบนี้อีกแล้วตกลงกันว่าจะเอาอย่างไรดีจะอยู่ต่อก็กลัวผีกะที่ว่ายังอยู่ข้างบ้านชนิดรั้วติดกันกลับเป็นห่วงหลวงน้าอึ่งอีกทั้งยังเห็นใจท่านเพราะมาด้วยกันจะทิ้งไปก็กาไรอยู่ เอาวะ มาแล้วอยู่ก็ต้องอยู่ละเพื่อนไอเอฟบอกน้ำเสียงเฉียบขาดสีหน้านั้นเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและเป็นกังวลเราเดินกลับไปอยู่เป็นเพื่อนหลวงน้าอึ่งที่บ้านจังหวะที่เดินผ่านรั้วเข้าไปผมเหลือไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งแอบมองพวกเราอยู่มาจากบ้านข้างๆเธอลับๆล่อๆเมียงมองจากบานหน้าต่างที่แง้มไว้ผมหันไปเจอพอดีด้วยความลืมตัวจึงยิ้มให้ผงกหัวเป็นเชิงทักทายตามปกติแต่เจ้าหลอนกลับทำสีหน้าไม่พอใจและแวบหายเข้ามุมมืดไปดื้อๆเออเฮ้ย บ้านหลังนี้ใช่ไหมวะที่ที่ยายเขาบอกมาไอเอฟเดินเข้ามายืนข้างๆแล้วกระซิบบอก ผมเย็นหลังวาบมานึกขึ้นได้รีบเดินเข้าบ้านอย่างไวคิดตำหนิตัวเองที่เป็นคนไม่รอบคอบขี้ลืมเช่นนี้คืนนั้นผมนอนหลับแบบปัดฝาดเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กดังอยู่นอกบ้านทำให้ผมสะดุ้งตื่นเป็นระยะผมเหลือบมองไปยังหลวงน้าอึ่งซึ่งเป้าแม่ของท่านอยู่ในห้องที่เปิดประตูและเปิดไฟไว้ก็เห็นว่าท่านนั่งขัดสมาธิหลับตานิ่ง ทางด้านแม่ของท่านก็ยังนอนหลับตานิ่งอย่างสงบสุขอยู่ในมุ้งเสียงกรนเป็นจังหวะของไอเอฟ บ่งบอกว่ามันนอนหลับอุตุอย่างเป็นสุขด้วยอากาศที่เย็นจนหนาวทำให้ผมปวดเบาขึ้นมาหนึบๆเขย่าตัวปลุกไอ้เอฟให้ไปเป็นเพื่อนมันก็ไม่ยอมตื่นจะออกไปเข้าห้องน้ำคนเดียวก็กลัวเพราะห้องน้ำมันตั้งอยู่นอกตัวบ้านผมนอนบิดตัวไปมาขดเป็นกุ้งอยู่นานก็อดกลั้นไม่ไหวกลั้นใจเดินออกนอกบ้านไปเข้าห้องน้ำคิดว่าตัวผมที่ไม่ได้ทำอะไรเขาไม่ได้เอาเรื่องราวที่ได้ยินมาไปพูดต่อให้เสียหายเขาคงไม่ทำอันตรายแก่ผมแต่อย่างใด ทว่าผมคิดผิดถนัดเพราะเพียงแค่ผมเดินพ้นประตูบ้านออกไปเพียงสองสามก้าวก็ต้องสะดุ้งโหยงเมื่อแลเห็นเงาร่างของใครคนหนึ่งตะคุ่มตะคุ่มเดินท่อมท่อมลับลับล่อล่ออยู่ข้างรั้ว ด้วยอาการตกใจผมเผลออุทานออกไปเสียงดังพอสมควรเงาร่างนั้นหันควับมามองทางผมทันทีแล้วกระโจนพรวดหายเข้าไปในเงามืดแต่แวบแรกก่อนที่ร่างนั้นจะหายไปนั้นผมเห็นแบบจะจะชัดเจนเต็มตา ว่าร่างที่เห็นเป็นคนกลับกลายเป็นหมาตัวเบ้อเร่อราวกับในหนังชงชีไม่ต้องพูดถึงหรอกครับผมหายปวดไปเองโดยอัตโนมัติหมุนตัวกลับไปนอนคุมโปลงยันเช้า พอไก่ขันก็บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้หลวงน้าอึ่งฟังขอร้องให้ท่านพาแม่ไปดูแลอยู่ที่วัดจะดีกว่าขืนยังอยู่ที่นี่ผมบอกท่านไปตรงๆว่าแม่ไม่รอดแน่ๆแรกทีเดียวท่านดูจะไม่ค่อยเชื่อเท่าใดนักแต่เมื่อผมกับไอเอฟยืนยันแข็งขันอีกทั้งยังอ้างชื่อของคุณยายที่เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง และผมก็ยังเล่าสำทับเรื่องที่ตนเองเห็นมากับตาที่สุดท่านจึงยอมเชื่อพาแม่ของท่าน กลับไปรักษาตัวที่วัดตั้งแต่นั้นแหละครับ